เปิดเครื่องครับ เป็นไหม นะ นี่อากาศไฟเหลือง เครื่องมีปัญหาครับ เปิดติดอย่างยาก
ติด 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 ติดติด
เปิดไม่ติดเลย
ติดเหรอ
ไม่ติดเลยลูก
ติด
บางทีติดแล้วแผ่นก็ออกเนี่ย มันมีไฟเหลืองมา
ติด
บางทีเป็น 10-20 นาทีกว่าจะเปิดได้ทีหนึ่ง ติดแล้วครับ แล้วก็มีปัญหา เดี๋ยวจะลองเอาแผ่นออก แผ่นไม่ออกครับ กดแผ่นออกแล้วแผ่นไม่ออก
ขึ้นมาเลย
จะเป็นแบบนี้แหละ คาอยู่ในเครื่อง
มา
ไม่มีรูปแผ่น บางทีกดแล้วมันก็เล่นเอง ปึ๊บ ทำอะไรไม่ได้เลยทีนี้ คาอย่างเดียวเลย ต้องเอานิ้วดันมันกลับเข้าไป ปึ๊บ ถึงจะมี รอถึงจะมีรูปแผ่นขึ้น กำลังอ่านอยู่ รูปแผ่นขึ้นมาแล้ว เมื่อคืนนี้ลอง วันนี้หยุดงาน เมื่อคืนลองเทสเครื่องดู เอาเล่นไม่ได้จักทีเลย คิดว่าแผ่นเสียก็ไม่น่าใช่นะ แผ่นยังใหม่ กดเอาแผ่นออกครับ ไม่ออก แล้วมันก็อ่านแผ่นใหม่กลับคืน เปลี่ยนแผ่นไม่ได้เลย ไม่ออกครับ ยังไงก็ไม่ออก เมื่อคืนนี้ได้นอนเกือบๆ ตี 5 เนี่ย ดูลิเวอร์พูลแล้ว <laughs> แต่ไม่ออกเลยครับ นั่งทำ ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เล่นกันไม่ได้เลยทีนี้ หน้าแผ่นไม่ขึ้น เหมือนกับมันค้างอยู่ คือทางเดียวต้องปิดเปิดใหม่ แล้วบางทีก็ติดด้วยไม่ติดด้วย เดี๋ยวลองปิดเปิดใหม่ดู ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องปิดผ่านเครื่อง กดเอาแผ่นออกครับ ลองกดผ่านเครื่อง Remove Disk สัญลักษณ์นะ ไม่ออกครับ แผ่นไม่ออกเลย ไม่มีเด้งออกมาเลยนี่ มันก็อ่านแผ่นกลับคืน อ่านแผ่น ลองปิดเครื่องเปิดใหม่
แม่ดูสิดูสิ ไหม
เพราะว่าลองปิดผ่านจอย ปิดผ่านตัวเครื่องไม่ได้ ตะกี้มันกดอะไรไม่ได้
เปิดแดดด้วย
ไม่ติด เป็นอย่างนี้เนี่ย เมื่อคืน โอ้ ปิดเปิด ปิดเปิด เครื่องไม่ได้ปกติแล้วครับ แบบนี้ ต้องตีเป็นงานช่างเลยอย่างนี้ ติดเรื่องไม่ติดเรื่อง ขึ้นมารีเซ็ตใหม่อีก เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ มดจอยก็บางทีก็ค้างครับ
มาทำไมด้วย มาทำไมไหน มาจับ
เราจะลองทดลองเอาแผ่นออกอีกทีหนึ่ง ไม่ออกครับ ไม่ออก <laughs>